สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลง บ้านนาเด้อพี่น้อง มาพบพ้อกันยามเที่ยงเนาะ มื้อนี้อยู่ที่ฮ่มค้อพี่น้อง กะแดด แดด แดด หากะสิอันบดลงแหน่น้อยหนึ่งเนาะ มื้อนี้กะอีแม่แต่งลงมาให้อันไปสามข้าวในนาหั้นแหละพี่น้อง บ่อนที่ได้ถ่ายให้เบิ่งมื้อนั้นเนาะ แข็งแข็งดินค่ะ แต่มันแดดลงมาก็เลยเซาเมื่อยก่อนหน่อยหนึ่ง และสิไปหาบเอาก้าอยู่นาแม่เฒ่าเนาะ นาเพิ่นก็ติดกันนี่แหละ ก้าเพิ่นเหลือนาประมาณ 10 มัดบ่ หรือว่า 20 มัดนี่แหละพี่น้อง ก็เลยว่าให้เอามาดำสามใส่อยู่นี่ แต่มันเป็นข้าวดอเนาะ ข้าวเฮาดำในนี่ค่ะ เป็นข้าวงัน จักแม่เพิ่นก็จักคิดหยังอยู่ สิเอาข้าวดอมาปนกับข้าวงัน บัดเฮาเกี่ยวเฮาก็สิเกี่ยวยากเนาะ มาจกเอาคือปีก่อนข้อยเกี่ยวข้าวสองชั้นหั้นเด้ สุกโตสุกโตดิบ มันจะเป็นแบบซั้นแหละพี่น้อง ข้อยก็เว้าอยู่ ข้อยว่าเจ้าอยากเกี่ยวข้าวสองเทื่อบ่ เพิ่นก็ไปเอามาโลด ตามใจ ไปเอามาพี่น้อง แต่ตอนนี้ถ้ามันบดซะก่อนเนาะ แล้วก็จั่งสิได้ไปหาบมา จักสิแล้วบ่แล้วแหละ ดำผู้เดียว ที่บ่แล้วนี่ไง เพราะว่ามันแข็งเนาะ เฮาดำสุดก่อนแล้วก็แข็งแข็ง เมือนอนปวดหัว เมือหัวมือหมุบหมุบหมุบ โอ้ย ดำสามนาแล้ว มื้ออื่นเฮาก็จะได้เดินทางไปบ้านพีนพี่น้อง พีนเหนือเนาะ เมืองอุทุมพร ไปดำนาซ่อยเอื้อยต่อเนาะ หลายคนก็สะลงแล้วนะ แล้วคือสิสบาย บ่สบายพี่น้องเอ้ย บ่แล่นนำงัวก็ไปซ่อยหมู่คือจั่งซี้แหละ ไปซ่อยเอื้อยอยู่บ้านพีนมื้ออื่น สาวผู้ไทย ไปถามมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ไปบ่เห็นก้า แล้วก็ไปขึ้นไปถามเพิ่นอยู่เถียง เพิ่นว่าเขามาเอาไปดำแล้ว เพิ่นว่าป้าเพิ่นมาเอาไปดำแล้วเนาะ สรุปแล้วเฮากะขึ้นเมือเถียงพี่น้อง บ่มีก้าดำ ก็ถือว่าบ่ได้สามเนาะ สำหรับคลิปอันมาสามนาก็คือสิบ่ได้สามให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ บ่มีก้าสามพี่น้อง กะสิพาพ่อแม่ขึ้น กะสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเทิงพุ้นแหละ ไปซั่วหมากข้อกินพี่น้อง กินส้มต่อเนาะ บ่ได้เฮ็ดเวียกแล้วกะ แดด แดดพี่น้องเอ้ย แดดแฮงอีหลี ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเถียงแล้วพี่น้อง กะสิมา นี่หมากข้อของเรา บ่ได้เอาเองดอก น้องชายกับเมียเพิ่นเป็นคนเอาเนาะ เพราะว่าสุเพิ่นสิเอาเมือกินอยู่ในบ้าน บ้านเมีย แต่ก็เมือแล้วแหละ เมือแต่เมื่อวานนี่ ปลาแดกของเฮาก็ปลาแดกต้มสุกเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังก้อยแจ่วอยู่ ตำแป้งนัวก่อนเนาะ ตำให้มันหม่น ย่านมันเฮ็ดคลูคโลอยู่ โอ้ มันใหญ่ก็ใหญ่โพดเด้ดิ ลงไปสามข้าวก็บ่ได้สามข้าว โอ้ โน โน โหลลงคักนี่ เพราะว่าแป้งนัวก้านจองมันเม็ด <laughs> เม็ดใหญ่ๆ พี่น้อง ก็เลยสิมาตำ จักหน่อยมันสิหย่ำครวบครวบครวบ แหมแหม หน้าตาแจ่ว ข้าวคั่ว แจ่วเฮากะสิมีหมากเผ็ด แป้งนัว ปลาแดก น้ำตาลเนาะพี่น้อง อันนี้คือน้ำตาล ปลาแดกเสียดายบ่มีปลาแดกตอนเด้อ แต่เฮาซั่วเอาก็บ่เป็นหยังเนาะ มะข้อจน มะข้อหวานนี่เนาะ มันอยากเหี่ยวแหน่หน่อยหนึ่ง ก่อนสิเอาตัวนี้ก็เพราะว่าเฮาขึ้นบ่ได้อยู่ต้นมันพี่น้อง มันสูงโพด มือขาวบัดนี้แหละ เฮ็ดกินเองใส่มือตัวเองเลย กินแล้วแล้วกะมื้อแลงกะจองห้องน้ำ มะข้อกะมะข้อหวานเด้อพี่น้อง แต่ก่อนพุ้นแหละหวาน เดี๋ยวนี้ส้มเลย เขาเอามากินกับส้มหลายแล้วมันส้ม กินกับแจ่ว ปีก่อนเพิ่นมาหานเอาจนเบิด หากะหมากปีนี้แหละ พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง คนเลย แจ่วมันก็หลายกว่าหมากข้ออยู่ได้ เพราะว่าย่านกินบ่เบิดเนาะ มันคือน้ำหวานนี่แหละ คือน้ำหวานบัวลอยนี่แหละ แม่นบ่บัวลอย แซ่บอยู่พี่น้อง สีเผ็ดๆ หน่อยหนึ่ง หวานๆ ย่านแต่หมากข้อคาคอ <laughs> แซ่บอยู่นะ ฝนฮึบๆ มาอีกแล้ว แมงวันนี่ก็ได้ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ดูจากหน้าตา มะข้อเฮาก็บ่ส้มเกินไป พอดีเข้ากันเลย เริ่มเผ็ด <laughs> ท้องนี่กะคันเจ็บตอนแลงกะสิโอเคอยู่เนาะ คันเจ็บมื้ออื่นไปดำนานี่กะป๊าโธ่ เขาสิว่าขี้คร้านดำนาแหละ เที่ยวแต่แล่น สิเบิดแล้วพี่น้อง ยังประมาณ 10 ลูก สำหรับผู้ใดที่อยากหมากข้อก็มาเอาได้เด้อ อยู่นาของน้องหลงเนาะ ถือผ้ามาหานเอาโลดพี่น้อง แก่ใส่รถ10 ล้อเมื่อบ่ เอาไว้กะบ่ค่อยมีไผได้กินดอกเนาะเพราะว่า ขนาดข้อยเองกะ มื้อทำอิฐที่ข้อยได้กินเนาะ น้องจงไว้ให้จังได้กินคันน้องบ่จงไว้ให้ก็บ่ได้กินเนาะ <sighs> เผ็ด แซ่บแต่ก็เผ็ดพี่น้อง เออเผ็ดแต่ก็แซ่บ กินเบิดนี่กะสิยาเลยเนาะ เริ่มบ่ม่วนในท้องมาแล้ว เห็นผลไวอีหลี ชื่อว่ากินส้ม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องค่ำแล้วเนาะ มื้อหา นึ่งข้าวเกลือเป็ดเกลือไก่ สบายดี